สวัสดีครับ ผมช่างสิงห์เมืองมะขามหวานนะครับ
ลำมันเราไม่เน้นนะครับเราจะเน้นตรง ตาไผ่ ผมจะเปิดเป็นคมบางนะครับมีดผมส่วนมากจะไม่ทำคมหนานะครับเวลาลูกค้าได้ไปจะ รับคมง่าย เดี๋ยวมาเทสการรักษาคมอีกรอบครับ ว่าจะยังหวานอยู่ไหมกรีดกระดาษ นี่นะครับ เกือบแห้งแล้วนะครับตากไว้หมาดๆ เราจะฟันที่ข้อมันนะครับ ฟันล้ำก็สบายๆนะครับหวานๆเลย กินไม้ดีครับ ไม่มีเสียหายนะครับคม เดี๋ยวเราจะมาลองกรีดกระดาษกันอีกรอบ ดูการรักษาคมนะครับกรีดกระดาษ จุดนี้นะครับที่ใช้งาน ยังหวานอยู่นะครับ